ตัวเอง
พี่เบอร์ใครหรือเปล่า
จะมีวันไหนที่ไม่เมา
อ่าโอเคโอเค ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
bye bye หนูเจอพรุ่งนี้นะ เจอกัน
อ่า
เจอกันนะบ๊ายบาย
ยังไม่เสร็จเลย
เอาไปได้นะพี่ไบร์ทเที่ยวให้สนุก
โอเคไหมกลับไปเซ็นนะ แล้วกลับไปเซ็นนะลูก
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอา
ของวางเอาด้านนั้นเอาด้านนั้นด้วย
เอาของ นี่ไงเอาของใส่ถุงน้อง
จ่ายตลาด จ่ายตลาดมาใช่ไหมสวัสดีค่ะ
พี่ไบร์ทเมารถเหรอลูก
พี่ไบร์ทเมาไม่หายค่ะ
เมารถเหรอลูก
ฮะ
ไม่เมา
ยังไงไม่ต้องเมานิดๆอ่ะ
เอาของใส่ถุง
ใช่ค่ะบอกแล้วว่าตอนเย็นค่อยถ่ายอีกรอบนึง น่าจะมาเรื่อยๆเมื่อเช้าแต่งไม่เสร็จเลย
ขยับมาหน่อยไหมลูก
มืดไหมอ่ะ
ขยับ
มันตกแสงลูกขยับขยับมานิดนึงลูก
เอ๊ะ
โอเคเราหรือน้องที่
เอ๊ะ
เรา
เอ๊ะ
พี่คนไหนคนไหน
เอ๊ะเอากล้องหลังหน่อย
นะอ๋อนี่ครับ
กล้องกล้อง
พี่ไบร์ทลูกขยับมานิดนึงได้ได้ไหมคะมันตกแสงลูกโอเคจ้ะโอเคครับ
เราเตรียมใหม่จะลงความหล่อ
อ่าความหล่อถูกบทบาท
ไอ้ไอ้ซองอะ
เฮ้ยเอิญอย่าลืมเผื่อพี่จอยด้วย
เอาสายใส่ด้วย เออโทษที
ไป
ตกลงไหนอะมัว
พี่จอยบอก
กินอะไร กินขนมเหรอ
เบสเบส
ไปพรุ่งนี้รู้สถานที่
ง่วงเหรอ
พี่จอยบอกว่าขอรูปคู่เป็นฟินรูปนึงพี่จอยบอก
ไม่มาเอาเอง
สั่งมา ไปเฝ้ารถอะไร
รถที่ออฟฟิศ
ไปเฝ้าอะไรรถ
สิบครับ
พี่ขำจะตาย
ถูกถูก
สิบโมง
ออฟฟิศอ่ะอ่า
ไม่สามารถ
เอาคิดสิ
ไปหลายไป
กี่โมงกี่โมงเนี่ยหกโมง
หลายที่มั้ง แสดงว่าน่าจะเย็น
กี่โมงนะ
รีบกลับละ
มีอากาศ
เฮ้ยพี่เนทแจ่มแต่กว่าเมื่อเช้านะ
เย็นสบายอย่าปิดนะอย่า
แจ่มกว่าเมื่อเช้า
บอกแล้วว่าให้ถ่ายตอนเย็นด้วย
โอ้โทษนะ
ไม่เป็นไรบอกบอกวางของก่อน
เช้ายังไม่มีอะไรเลย
กินเหนียวไก่มา
ปากวาวยังปากวาว เพิ่งกินเหนียวไก่มา
ไหวไหม เฮ้ยมันไม่เป็นไรลูกอันนี้เฉยโอเคแล้ว
อยากได้อะไรหมอ
โอเคแล้ว
มันซูมเยอะไปไม่รู้จะถอยไปไหน
ตอนนี้
มันหมด
ไม่ใช่หน้า
มันไม่ได้
แล้วป่ะ
วาวแล้วปากวาว
มันไม่ได้ทั้งตัว
ไม่รู้ก็ไม่ได้ทั้งตัว
ไม่โอ้ไม่สามารถถ่ายเป็นตัวได้
ปวดหัวปวดหัว
มะขาม
มะขาม
สุกแล้วแหละเนี่ยว่า
มันสุกตั้งแต่เช้าแล้วมันแตกตั้งแต่เช้าแล้วพี่ก็
อ๋อ เดี๋ยวก็แก่
พี่ไปนั่งตัดแอร์อยู่ให้ทั้งเต็มที่เลย นะไม่เป็นไรถุงนั้นได้ฟรี แต่รูปอยู่โอเคไม่เป็นไรถุงหายไม่เป็นไรแต่รูปอยู่
อะไรฟรีอะไรหายพี่เจ๊
ป่าป่าป่า มีอะไร
พี่ไปอยากได้ลูกอมอะไรไหมลูกลูกอมอมอะไรหน่อยไหมลูกอมไม่เอาเลยเหรอมึนตึ๊บเลยไหม คุณหน้า ยังไม่ไหว
โอ้ยเนี่ยลืมฟิชเชอร์แมนเนี่ยลืมฟิชเชอร์แมนกับพี่
สวัสดีครับ